อ่ะกลับสวัสดี เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่นะครับชอบการ คิดคำนวณนะครับผมก็จะชอบสูตรนี้ก็คือสูตรหลักพันนะครับบางคนบางคนบอกว่าเฮ้ยเอามาเพื่ออะไรนะครับมันก็มีประโยชน์สำหรับคนที่ ชอบนะครับนะมันก็มี สำหรับใครที่ไม่ชอบก็อ่ะ ผ่านได้นะครับสำหรับหลักพันนี้บางคนก็ เวลาเขาจะเลือกซื้อลอตเตอรี่ก็จะต้องอ่าบางคนก็เลือกไอ้ตัวนี้นะมันก็มีสิทธิ์ ที่ ถ้าได้ตัวชอบสามตัวหลังอะไรประมาณนี้นะครับหรืออ่า ก็เป็นการดูเพื่อ อ่ะผ่อนคลายนะครับก็คือเป็นการคิดคำนวณนะครับ นะจะได้รับสมองไปด้วยนะครับ เออ <laughs> หลักพันรอบที่แล้วเข้าในชุดสี่ตัวนะครับแต่ตัวเน้น ผมไปเน้นที่สองกับสี่นะครับหลุดก็คือมันได้คู่แต่เข้ามาที่คี่นะครับตรงนี้ ก็จะหลุดตรงนี้นะตรงนี้หลุดแต่ว่าอันนี้เข้าครับนะก็คือมาที่เลขสามนะครับหลักพันรอบที่แล้วสาม สาม รางวัลที่หนึ่งออกสอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปดเนาะมาทั้งร้อยทั้งพันเลยนะครับก็มา ตรงนี้นะครับหลักพันมา เออนี่ อ่ะทีนี้ผมวันนี้ผมจะมีสูตรมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับด้วยมาชนสูตรมาชนนะ สูตรมาชนกับตัวนี้มันจะได้เด่นน้อยลงเนาะตอนนั้นผมใช้ตรงเนี้ยถ้าตัวที่สองได้เลขอะไรผมเน้นที่คู่เน้นรอบที่แล้วมันคู่มันมาคี่นะครับนี่ลองใช้ตัวนี้ดู ก็คือสูตรมาเทียบชนเลยเนาะก็เริ่มจากงวด อ่างวดนี่เลยที่ลงให้ดูนี่แหละห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์ เนาะ สูตรนี้สองสูตร อ่ะดูสูตรนี้ก่อนเลยค่อยไปดูอของงวดนี้นะครับ นี่เทียบชนเนาะอย่างงวดที่ นี่ดูย้อนหลังแบบนี้เลยนะครับสำหรับหลักพันนะนี่ แบบนี้นะครับ สูตรแรกมันได้สี่ ห้า หก เจ็ดส่วนสูตรที่มาเทียบชนคือผมใช้ตำแหน่งนี้รางวัลที่หนึ่งเหมือนกันเลยนะครับก็คือ ใช้ นี่หลักพันใช่ไหมอ่าหลักพันบวก ร้อยบวกสิบบนนะครับพันร้อยสิบบวกกัน นะ ผมจะรันไปสี่ตัวตรงนี้ แปดบวกเจ็ดบวกศูนย์ได้สิบห้านะครับ ก็จะได้ที่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดนะครับทีนี้ก็มาเทียบชน สองสูตรนี้มันชนที่เลขอะไรครับ สองสูตรนี้เขาชนกันที่ ห้า หก เจ็ดครับ อ่ะเพราะฉะนั้นก็ไปเน้นที่ห้า หก เจ็ดเนาะก็มาที่เลขเจ็ดนะครับ นะมันก็เหลือแค่สามตัว ตอนนั้นถ้าสูตรคู่คี่มันมาก็คือจับตรงนี้นะครับ ก็คือเน้นที่ห้ากับเจ็ดนะก็จะเหลือที่ห้ากับเจ็ดเหมือนกันนะครับอ่ะตรงนี้ก็เข้านะครับสองสูตร นี่ชนที่เจ็ดนะครับ ถัดมานะครับ งวดนี้แปดสี่เจ็ด สามเจ็ดเจ็ดนะหลักพันสูตรแรกได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ สูตรที่สองที่นำมา ชนตรงนี้ก็คือ นี่ เนาะพันบวกร้อยบวกสิบบนเจ็ดแปดเก้าสิบ บวกเจ็ดอีกทีหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์เหมือนกันนะครับรอบนี้ชนกัน ชนกันหมดเลยนะครับก็คือเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ เนาะ ชนที่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่ะก็มาที่ เลขแปดนะครับ นี่อันนี้ก็เลขแปด ชนสี่ตัว แต่ผมทำตรงนี้ก็คือบอกว่าตัวที่สองนี่ตัวเลขตัวที่สองจะเป็น ตัวที่เด่นนะก็มาที่แปดเด่นแปดกับศูนย์เอออันนี้ยังมาอยู่นะครับ เอาไปกันต่อนะครับ แปดหนึ่งแปด แปดเก้าสี่นะ สูตรแรกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สูตรที่สองล่ะนี่ แปด สอง สิบหกนะครับแปดบวกแปด สิบหก สิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้านะครับ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ นี้มาดูสองสูตรนี้เขาชนกันที่ตัวไหนนะครับ เอา อะไรเนี่ยห้า หก เจ็ด แปด <laughs> เออแปดตรงนี้มันจะเป็นแปดนะ ยี่สิบห้า อ่ะผมไปเขียนยี่สิบห้าก็คือสองแล้วก็ห้านะครับห้า หก เจ็ด แปด นะเขาชนกันที่ เลขเจ็ดนะครับ เลขแปดอ่ารอบนี้ชนที่เจ็ด แปด สองตัวเนาะ ถัดมานะครับหลักพันออกไปที่อะไรเจ็ด ห้า หก สามนะครับเลขเจ็ดนะมาสูตรนี้ก็มาที่เจ็ดชนสองตัวเจ็ด แปดนี่ก็มาที่ เจ็ดเต็มๆนะครับเนาะอันนี้ก็คือเน้นคู่ก็หลุดมาที่เลขคี่อ่ะเอาทีนี้มาดูกับสูตรที่ชนนะถ้าชนน้อยนะอย่างสองตัวนี้ก็เน้นที่เจ็ดกับแปดเลยนะครับเลือกซื้อลอตเตอรี่นะเผื่อมันมีนะครับ อาจจะถูกรางวัลนะได้นะ สำหรับใครที่ชื่นชอบการคำนวณก็ ดูนะเพื่อความบันเทิงเนาะไม่ชอบก็ผ่านได้ครับอ่าเจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสาม หกเจ็ดแปดเก้าสูตรนี้นะครับสูตรแรกได้หกเจ็ดแปดเก้าสูตรที่สอง พัน ร้อยสิบบวกกันเจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็น เท่าไหร่ เจ็ดสิบสองอ่าเป็นสิบแปดนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งอ่ะมาดูสองสูตรนี้ชนกันที่ตัวไหนครับ สองสูตรนี้เขาชนกันที่ หกเจ็ดไม่ชนแปดเก้าครับชนสองตัวนะครับก็ ถัดมานะครับ หลักพันออกไปที่เลขเก้าฮะเก้าหกแปดเจ็ดนะครับมาที่เลขเก้าตัวชนสองตัวนะครับมานะอืม อันนี้เน้นขี้ถูกถูกนะครับ <laughs> เออ ไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวขยายนิดนึงเนาะ นี่ ตรงนี้นะครับ หกหกเก้า หกแปดเจ็ดสูตรแรกได้ห้าหกเจ็ดแปดครับเพราะว่าหลักแสนก็คือหลักแสน บวกเก้านะครับแล้วก็ดันไปสี่ตัวห้าหกเจ็ดแปดสูตรที่สองนี่ เก้าบวกหกบวกแปด เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามครับ สาม สี่ ห้า หกจะต้องมาที่หลักพันนะครับสำหรับสูตรที่สอง เทียบชนสองสูตรนี้เขาชนกันที่ ห้า หก เจ็ด แปดไม่มีสาม สี่ไม่มีก็ชนที่ห้า หกอ่ะ มาดูซิว่าถัดมาออกอะไรครับ หก สอง สอง เจ็ดหลักพันมาที่เลขหก ชนสองตัวมาสามงวดแล้วนะครับ อ่าก็มาที่เลขหก แล้วล่าสุดล่ะล่าสุดนะถ้าผมเจอสูตรนี้เรามาเทียบชนจะเป็นยังไงนะมันจะเป็นยังไงมันจะชนที่ตัวไหน สูตรแรกนะครับสอง หก สอง สอง เจ็ด สองบวกเก้าเป็น สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับรอบนั้นผมเป็นคู่หลุดครับมาที่เลขสามคี่ครับ ส่วนสูตรที่นำมาชนหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ก็คือสิบได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับก็ชนกันที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ชนที่หนึ่ง สอง สามนะครับเอ่อศูนย์ไม่มีนะครับสี่ไม่มี ชนที่หนึ่ง สอง สามนะครับก็ ล่าสุดเขาออกไปที่ตัวนี้ครับสอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปด สาม สาม แปด แปดนะครับสาม สามมาที่สามนะครับเน้นคู่หลุดครับแต่ว่าตัวชนหนึ่ง สอง สามมานะครับ มาตัวนี้ เอาสำหรับรอบนี้ล่ะ รอบนี้นะครับหลักพันของเราควรจะเน้นที่ตัวไหนมาดูสูตรแรกกันก่อนเลยก็คือหลักแสนนะครับ ผมขออันนี้คือสูตรหลักพันนะ หลักแสนคือสอง สอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปด สองบวกเก้าได้สิบเอ็ดเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ส่วนสูตรที่สองนะครับก็คือสูตร น้องใหม่นี้ก็คือใช้ พันบวกร้อยบวกสิบบนนะครับ สามบวกสามได้หก หกบวกแปดเป็น สิบสี่นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับทีนี้มาดูตัวชน ชนกันที่ตัวไหนหนึ่งไม่มีสองไม่มีสามไม่มีสี่มีครับตัวเดียว ชนสี่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นหลักพันรอบนี้นะเราก็ เออ หลักพันนะครับ สิบหกพคเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ ก็เลือกเลขสี่นะครับเป็นหลักเนาะคือถ้าดูตามสูตร ที่ผมใช้คุกกี้นะมันก็คือมันได้เลขคู่เพราะว่าผมเน้นตัวที่สองก็คืออันนี้ แสนบวกเก้าตัวแรก ไม่เด่นไปเด่นที่ตัวที่สองคือเลขสองอ่าได้ได้เลขคู่นะครับสองคือเลขคู่ก็คือเน้นสองกับสี่ก็มาที่ ชนกับศูนย์นี้พอดีนะครับก็คือมันได้เลขสี่เพราะฉะนั้นก็เน้นที่สี่เนาะตัวเดียวนะหลักพันเวลาเลือกซื้อลอตเตอรี่นะเผื่อใครชอบนะ ก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ X X ครับส่วนหลักร้อยหลักร้อยตัวที่ผมได้นะทีนี้ก็อยู่ที่หลักหน่วยแล้วหลักร้อยอ่ะผมเน้นให้แล้วนะผมก็ได้ตัวเดียวนะก็คือหลักพันได้ตัวเดียวหลักร้อยได้ตัวเดียวเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะ เออนี่หลักร้อยบน ร้อยบนงวดนี้ชนที่เก้าตัวเดียวเก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้าดับร้อยก็คือสามศูนย์ศูนย์ดับร้อยคือเลขสามเลขศูนย์ ชนกันสองสูตรเลขสามชุดสูตรเดียว นะแต่เป็นสูตรที่เพิ่งหลุดล่าสุดล่าสุดได้สามก็หลุดแต่รอบนี้ เอ่อมันไม่ชนนะครับก็ได้ร้อยตัวเดียวเก้าเพราะฉะนั้นหลักพัน ก็เหลือสิบหน่วยแล้วทีนี้เออเน้นสี่ตัวให้ <laughs> ลอตเตอรี่เรานะหลักร้อยผมได้เก้าตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นไปจับ ก็ไปจับที่ สี่ เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับ สี่ เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนาะหลักร้อยผมได้ตัวเดียวผมก็ฟันที่เก้าให้นี่แหละผมก็ชอบอยู่เพราะมันชนที่ตัวเดียวเนาะปกติมันเป็นสูตรที่ชนแล้วมาไงหลักสูตรหลักร้อยอะรอบที่แล้วมันไม่ชนรอบนี้ก็ สี่หลักพันทีนี้ก็ไปอยู่ที่ เนาะ สองตัวเนี้ยจะอะไรลอตเตอรี่เนาะ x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  นะไว้ผมเจอสามเอ่อหกตัวเมื่อไหร่ค่อยว่ากันแต่ยากนิดนึงนะครับ เนาะอ่ะทีนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับก็คือสี่ สี่ที่หลักพันเก้าอยู่ที่หลักร้อยบทสรุปตอนนี้ผมได้สี่ตัวสองตัวไปแล้วส่วนสิบหน่วยนั้นก็ลองไปเลือกดูกันเอาเองนะใครชอบตัวไหนเป็นพิเศษ นะครับนะ อ่ะ คือบนถ้าสูตรหลัก เด่นวันศุกร์ผมเดินเนาะมันก็จะอยู่ที่ศูนย์กับหนึ่งเป็นหลักนะครับ ศูนย์กับหนึ่งเนาะศูนย์กับหนึ่งส่วนสูตรจับสองตัวบน รอบนี้ ก็จะมีสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งก็เน้นที่ศูนย์กับหนึ่งอยู่แล้วเนี่ย เนาะสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งประมาณนี้นะครับ นี่ก็นี่เลย ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งมีศูนย์มีหนึ่งไหม ถ้ามีก็เป็นไปได้ที่ตัวที่ผมขีดเส้นใต้นะหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งโอเค ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเก้า สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งอันนี้ก็คือเหมือนว่าจะเทียบกับสูตรอื่นแล้วสูตรจับชนมันมี มันมีอะไร ชนนะ ชนสูตรนี้หนึ่ง สาม สี่ ห้าครับมีหนึ่ง สาม สี่ ห้าก็มีหนึ่งมีสี่มีห้าครับ เพราะฉะนั้นไอตัวที่ผมขีดเส้นใต้มันก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชุดนี้เป็นตัวที่กำลังมองดูอยู่ว่าน่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านี่ แต้มรวมสองตัวบนผมยังไม่ได้ลงให้ใช่ไหมเออเดี๋ยวค่อยไปดูทีหนึ่งว่าชนแต้มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวถัดจากหลักพันเนี่ยผมจะลงแต้มรวมสองตัวบนให้นะ ว่าในชุดนี้ชุดไหนที่น่ามองนะหกหนึ่ง ได้ไหมเจ็ดหนึ่งได้ไหม นะครับ หรือจะเป็นชุดสี่ก็สี่เนี่ยถ้าสี่มาได้หมด ถ้าห้า ห้ามาได้หมด ถ้าหกมาก็น่าจะเป็นที่หกหนึ่งนะเพราะมันจับได้แบบแบบนี้เจ็ดก็คือเจ็ดหนึ่งนะครับไม่ใช่เจ็ดศูนย์หกศูนย์นะก็จะเป็นเลขหนึ่ง ที่เด่นๆอยู่เพราะว่าสูตรสอง สูตรเด่นมันมันได้ที่ศูนย์กับหนึ่งอ่ะนะ สองตัว จากตรงเนี้ย จากตรงเนี้ยศูนย์กับหนึ่งแต่ แต่แต่เด่นวันศุกร์มันก็เด่นที่ตรงนี้จริงๆเจ็ดแปดเก้านะ ก็ยังน่ามองอยู่เจ็ดแปดเก้า จะมีเก้าหรือเปล่าหรือเก้ามันจะไม่มานะ ถ้ามาแบบ สี่ศูนย์ สี่หนึ่งอันนี้ก็จะลงที่สูตรอ่ะแต่ว่าเจ็ดแปดเก้าอาจจะลงไปล่างแล้วก็ได้นะบางทีมันก็ลงล่างได้เหมือนกันนะครับ เจ็ดแปดเก้าเด่นวันศุกร์ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงที่บนแต่สูตรนี้ส่วนมากจะเป็นที่บนรอบที่แล้วได้เจ็ดแปดก็มาที่แปดแปดนะครับอ่ะรอบนี้ก็ศูนย์กับหนึ่งนะ ฉะนั้นก็ ในสามตัวบนน่าจะมีศูนย์ หนึ่งเออก็ก็น่ามองทีนี้หลักร้อยผมผมเป็นเก้าอ่ะเออ นะก็น่ามองอยู่เหมือนกันตอนนี้ <laughs> สองตัวก็ลองลอง ลองตรงนี้เดี๋ยวผมลง แต้มรวมแล้วค่อยสรุปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ หลักสิบเพิ่งเน้นยากนิดนึงกว่าล่างล่างผมเน้นให้ไปแล้วนะ ก็ลงแต้มล่างให้แล้วก็เน้นให้เรียบร้อยโอเคสำหรับใครที่ มองดูหลักพันรอบนี้เนาะก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสูตรนี้เนาะ สองสูตรชนนะครับที่สี่อ่ะขอขอให้มาหลักพันนะ เออเลือกซื้อลอตเตอรี่เน้นหลักพันไว้หน่อย นะซื้อในเป๋าตังนะครับก็จะเลือกได้นะครับสามารถเลือกได้นะ ใบละแปดสิบนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ